ลำนำวิหคสวรรค์ตอนที่144เขากระพริบตาปริบๆแล้วถอนหายใจออกมาเฮือกหนึ่ง ก่อนจะพยักหน้ากล่าวว่าเข้าใจแล้วท่านไปเถอะ จากนั้นเขาก็หันไปโบกมือบอกให้ข้ารับใช้เตรียมเรือเล็กไว้ให้พร้อม ทุกคนยืนมองตู้เฟิงลงเรือแล้วให้รู้สึกเจ็บปวดนิดๆเมื่อรู้ว่าอีกไม่นานเรือเล็กลำนี้ก็จะลอยจากไป ทันใดนั้นเองหลงหูก็อุทานออกมาก่อนจะโบกมือให้เรือใหญ่ตระกูลชวนอีกลำแล้วตะโกนบอกให้เข้ามาให้เข้ามาไม่ต้องขวางไว้เขาคือคนที่พวกเรารออยู่ทุกคนบนดาดฟ้าสะดุ้งกับเสียงตะโกนขององครักษ์หนุ่มก่อนจะหันไปชะเง้อคอมองบ้างแล้วพบว่า เรือเล็กอีกลำหนึ่งที่มีขนาดใหญ่กว่าเรือของตู้เฟิงเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นแล่นเข้ามาเมื่อไรไม่รู้ได้และถูกเรือใหญ่ลำอื่นๆของตระกูลชวนที่ลายล้อมเรือของเฟิงหมิงขวางทางเอาไว้หลงหูโบกไม้โบกมือให้เรือใหญ่ลำดังกล่าวถอยเปิดทางให้ก่อนจะหันมารายงานเฟิงหมิงท่านอ๋องเสี่ยวหลิวมาแล้วพะเยาค่ะ เฟิงหมิงพยักหน้ารับรู้และเพ่งตามองไปก่อนจะเห็นว่าใครคนหนึ่งกำลังเจรจากับข้ารับใช้ตระกูลชวนอยู่คนผู้นั้นมีร่างคล้ายคลึงกับเสี่ยวหลิวที่เขาเห็นเมื่อวานจริงๆพอลั่วหยุนรู้ว่าผู้มาใหม่เป็นพวกเดียวกันก็โบกมือสั่งให้ลูกน้องเปิดทางให้เข้ามาไม่นานนักเรือเล็กของเสี่ยวหลิวก็แล่นผ่านเรือใหญ่ตระกูลชวนลำอื่นและตรงดิ่งมายังเรือของพวกเขาอ๋อเฟิงหมิงจะนึกขึ้นได้ว่าตัวเองยังส่งแขกคนที่แล้วไม่เสร็จดังนั้นจึงรีบก้มหน้ามองหาแล้วพบว่า ตู้เฟิงยังคงลอยเรืออยู่ใกล้ๆพอเห็นว่าเฟิงหมิงมองตัวเองเขาหัวเราะอย่างผ่อนคลายท่านอ๋องเองก็เป็นคนมีสายทั่วแผ่นดินเช่นกันคนนี้ยังไม่ทันไปอีกคนก็มาเยือนแล้วก็ดีเหมือนกันอย่างนั้น อย่างนี้จะได้ไม่เหงา งอนแบบนี้โดยไม่ให้เฟิงหมิงตอบเขาประสานมือคำนับทุกคนแล้วใช้ลำไผ่เรียวยาววาดผิวน้ำเบาๆดูเผินๆ แล้วเหมือนไม่ได้ออกแรงมากมายนักทว่าเรือเล็กของเขากลับแล่นชิวออกห่างจากเรือใหญ่และสวนกับเรือเซียวหลิวที่เข้ามาใกล้เฟิงหมิงและคนอื่นชะเง้อคอมองส่งตัวเฟิงด้วยสายตาแม้จะอาลัยอาวรณ์สักแค่ไหนแต่ท้ายที่สุดแล้วร่างสูงตระหง่านสง่างามร่างนั้นก็ค่อยๆลอยห่างออกไปจนกระทั่งลับสายตาในที่สุดจังหวะที่แผ่นหลังตู้เฟิงห่างออกไปไกลลิบเซียวหลิวก็ขึ้นมาบนเรือใหญ่พอดีเฟิงหมิงกำลังส่งมองส่งตู้เฟิงด้วยความเสียดายพอหันมาอีกทีร่างสูงเพรียวผู้มาใหม่ก็ปรากฏสู่สายตา หลงหูยิ้มกว้างอย่างอารมณ์ดีแบบที่เห็นได้น้อยนักพลางแนะนำให้ทั้งสองฝ่ายรู้จักกันท่านอ๋องนี่คือเสี่ยวหลิวพเยกาเสี่ยวหลิวสวมเสื้อตัวนอกสีเทาท่อนล่างเป็นกางเกงยาวกรอมส้นเท้า ดูแล้วเหมาะกับรูปร่างของเจ้าตัวเป็นอย่างยิ่งที่เอวคาดแถบผ้าอย่างเรียบร้อยหมดจดบนไหล่ห่มผ้าสีเข้มแม้ว่าสีสันเช่นนี้จะดูแล้วไม่เตะตาแต่หากแต่เมื่อมาหยวนร่างเสี่ยวหลิวกลับเหมาะเจาะอย่างเหลือเชื่อทั้งยังขับบุคลิกสุขุมเยือกเย็นของเจ้าตัวให้เด่นชัดเสี่ยวหลิวสังเกตเห็นว่าเฟิงหมิงกำลังมองตนเองอยู่ก็คลี่ยิ้มเห็นไรฟันพลางเอ่ยขอขมา เสี่ยวหลิวสมควรตายที่ทำท่านอ๋องทรงรอนานถึงเพียงนี้เขาค้อมตัวคารวะฝ่ายตรงข้ามช้าๆแม้ว่าชิวหลานชิวเย่และชิวซิงจะอยู่ในวังหลวงตลอดเวลาแต่พวกนางก็ไม่เคยรู้เรื่องหรงเถียนซุ่มซ่อนกองกำลังลับไว้เลยสักนิดและเพิ่งมีโอกาสได้เห็นเสี่ยวหลิวกับตาก็กล่าวนี้จึงพากันพินิจพิจารณาผู้แทนพระองค์จากตำหนักราชทายาทที่ทำให้มายากลสถานภพของเฟิงหมิงประสบความสำเร็จอย่างงดงาม เฟิงหมิงรู้สึกประทับใจในตัวเสี่ยวหลิวอย่างมากเขารอจนอีกฝ่ายคารวะตัวเองเสร็จก็ตบไหล่เบาๆก่อนจะกวาดตามองแต่หัวจดเท้าจากนั้นเอ่ยมาในท่าทางประหลาดใจเอ๊ะทำไมข้าถึงได้รู้สึกคุ้นๆหน้าเขาชอบคนนะอ้าว วันนี้ก็ได้เจอแล้วนี่ทว่าเท่าที่จำได้เขาเพิ่งพบกับเสี่ยวหลิวจริงก็วันนี้ในการแสดงมากลเมื่อวันวานเพียงแต่ได้เห็นกันไกลๆพ่อคนหนึ่งอยู่บนแท่นประหารอีกคนหนึ่งอยู่บนด้านล่างแท่นประหารหลงหูถามรู้สึกว่าคล้ายตาอ๋องเล็กน้อยใช่หรือไม่พยากาเพราะองครักษ์หนุ่มพูดฉะนั้นทุกคนหันไปจ้องเซียวหลิวใหม่อีกครั้งก่อนที่เซียวชิงจะเข้ามาเป็นคนแรกจริงเป็นหน้าตาก็ละม้ายตาอ๋องนิดๆ เฟิงหมิงหัวเราะถึงว่าสิทำไมถึงได้ดูคุ้นตานักด้านนอกลมแม่น้ำพัดแรงเฟิงหมิงจึงเดินนำทุกคนกลับไปในห้องโถงโดยโอภาปราศัยกันตลอดทางทุกคนทรุดตัวลงนั่งประจำที่อีกครั้งโดยให้เซียวหลิวนั่งเก้าอี้ตัวเดียวกับที่ตู้เฟิงนั่งเมื่อครู่อ๋อเรื่องเมื่อวานนี้ต้องขอบใจเซียวหลิวมากเลยนะที่ออกโรงช่วยเหลือถ้าคนที่มาไม่ใช่เจ้าจะต้องแย่แน่ๆเนื่องจากเพิ่งเคยได้พบกันจริงๆเป็นครั้งแรกเฟิงหมิงยังไม่รู้สึกคุ้นเคยกับเซียวหลิวคำพูดคำจาจึงไม่สนิทสนมอย่าง เหมือนอย่างเวลาพูดกับหลงหูและเลี่ย เขาต้องคิดหาหัวข้อสนทนาอยู่พักใหญ่ถึงจะเพิ่งนึกออกว่าควรจะขอบใจอีกฝ่ายจากนั้นก็อดจะถามขึ้นมาไม่ไหวแต่ทำไมอยู่ๆเจ้าถึงไปปรากฏตัวที่ลานประหารได้ล่ะ รอยยิ้มของเสี่ยวหลิวอ่อนโยนและนิ่งสงบดูแล้วไม่เสแสร้งหากแต่กลับเป็นธรรมชาติอย่างยิ่งพอได้ยินเฟิงหมิงถามดังนั้นเขาก็เล่าเรื่องที่ตัวเองพบกับหรงเถียนให้ฟังโดยละเอียดทันทีได้ยินว่าเสี่ยวหลิวได้พบกับหรงเถียนเฟิงหมิงก็แสดงอาการตื่นเต้นอย่างห้ามตัวเองไม่อยู่จนต้องถามแทรกขึ้นมา นี่เขารีบเดินทางขนาดนั้นเลยหรือแล้วผอมไปบ้างหรือเปล่าข้าเองก็อยู่ที่ยงเยียนเหมือนกันถ้ารู้อย่างนี้แต่แรกก็นัดให้เขาให้มาเจอกันก่อนที่ท่าเรือเฟินเฉิงก็ดีหรอกและเขาได้บอกหรือเปล่าว่าเมื่อไรถึงจะมาหาข้าเซียวหลิวไม่ถือสาแม้แต่น้อยถูกเฟิงหมิงพูดขัดจังหวะและตอบกลับไปว่าต้าอ๋องรับสั่งว่าจะไปตงฟานกันแล้วค่อยมาหาท่านอ๋องพะยะค่ะ คำตอบได้รับเฟิงหมิงครางเบาๆในคอเหมือนถูกต่อยใบหน้าลอเล้ามันมองในถนัดตาพวกชิวหลันเหี่ยวดังนั้นจะรีบเข้ามาปลอบโยนต้าอ๋องจะต้องรีบเสด็จมาท่านอ๋องแน่เพคะตงฟานกับที่นี่ไม่ไกลกันเลยสักนิดไม่แน่ว่าตอนท่านอ๋องทรงเดินทางถึงรัฐถงต้าอ๋องอาจจะเสด็จมาทบแล้วก็เป็นได้นะเพคะมีแต่เพียงชิวเย่คนเดียวเท่านั้นได้ปลอบเฟิงหมิงไปพลางปลายตามองตรงผนังห้องไปพลางเจ้ารอยยุนคนหน้าช้างนั่นชอบหาโอกาสกระทบกระเทียบหรือไม่ก็ร้อยเยาะท่านอ๋องของนางอยู่เรื่อยตอนนี้ท่านอ๋องทรงทำตัวเป็นเด็กๆแต่ทำไมเจ้านั่นยังเงียบอยู่นะ เซียวหลิวเซียวหลิว เซียวหลิว เล่าเรื่องที่ตนไปพบหรงเถียนต่อพอเล่าไปถึงตอนที่เขาเร่งเดินทางไปยังเมืองเฟินเฉิงเพื่อช่วยวิชาวอันแล้วดักลอบดักจับเล่อทิ้งระหว่างทางและเกือบจะฆ่าปิดปากเพราะความเข้าใจผิดหลงหูก็หัวเราะลั่นพร้อมใช้มือตบต้นขาตนเองอย่างชอบอกชอบใจข้าก็ยังสงสัยอยู่ว่าเหตุใดเจ้าถึงจับเล่อทิ้งไปยัดไว้ใต้ที่นั่งในรถม้าได้ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้ฮะที่แท้ก็เป็นเช่นนี้นี่เองชิวเย่กระตุกแขนเสื้อชิวลันแล้วทำหน้าล้อเลียนนางหลงหูกับเซียวหลิวจะต้องสนิทสนมกันมากแน่ไม่เช่นนั้นทำไมพอเซียวหลิวมาถึงหลงหูได้ดูแจ่มใสร่าเริงยังไม่เคยเป็นมาก่อนราวเปลี่ยนเป็นคนละคนเล่าเฟิงหมิงนั่งคอตกหมดอาลัยตายอยากไปไม่ถึง3 นาทีพอได้ยินเรื่องเซียวหลิวเล่าเขาค่อยๆหายเศร้าซึมทีละน้อยจนในที่สุดก็ปรบมือร้องชม คิดถึงได้ว่าการแสดงมายากลครั้งแรกของข้าจะอันตรายแล้วก็ท้าทายขนาดนี้แต่โชคดีนะที่เจ้าไม่ได้ฆ่าปิดปากเลอทิ้งจริงๆไม่อย่างนั้นถึงพวกเราช่วยช้างอันได้เฉาอันได้แต่ก็ทำเลอทิ้งตายเปล่าเรื่องนี้ละแย่แน่เลยนางกำนัลทั้งสามพยักหน้างึกงัก เซียวหลิวเล่าเรื่องของตัวเองจบแล้วก็ชักรู้สึกคอแห้งขึ้นมาจึงได้หันไปจิบชาอึกหนึ่งก่อนจะเงียบไปสักครู่ได้พูดถามขึ้นมาว่า ข้ามีคำถามอยู่ข้อหนึ่งที่ค้างคาใจอยู่ในกระหม่อมมาโดยตลอดอยากจะทูลขอคำชี้แนะจากท่านอ๋องสักหน่อยเจ้าตัวพูดออกมาด้วยท่าทางจริงจังทำเอาเฟิงหมิงใจเต้นผิดจังหวะขึ้นมาทันทีคำถามหรือคำถามอีกแล้วหรือนี่ ไม่จริงนะเฟิงหมิงย้อนถามอย่างหวาดๆมีคำถามอะไรหรือเซียวหลิวหันไปมองคู่สนทนาตรงๆอย่างจริงใจกระหม่อมพอจะคาดเดาได้ว่าตอนที่อยู่ในลานประหารเมื่อวานนักโทษในโลงไม้คงจะถูกสับเปลี่ยนตัวออกก่อนที่จะชักโลงขึ้นไปแขวนไว้กลางอากาศเมื่อพูดมาถึงตรงนี้เขาก็ขมวดคิ้วมุ่นเมื่อนำตัวนักโทษออกมาแล้วเหตุใด ตอนที่ไฟลุกท่วมโลงยังมีเสียงดิ้นทุรนทุรายอย่างเจ็บปวดดังออกจากข้างในโลงอีกเล่า หรือว่าท่านอ๋องทรงช่วยเฉาอันออกมาแต่ทรงหานักโทษอื่นใส่เข้าไปแทนอย่างนั้นหรือต้องไม่ใช่อยู่แล้วสิข้าจะเหี้ยมโหดขนาดนั้นได้ยังไงกันล่ะเฟิงหมิงยืดหลังเหยียดตรงพลางตอบเอาไว้แต่แล้วเขาก็ทำท่าเหมือนสะดุดใจอะไรบางอย่างจึงได้พึมพำออกมาว่าแต่จะว่าไปก็จริงอยู่นะทำไมถึงได้มีเสียงดิ้นทุรนทุรายดังจากโลงได้ล่ะก็ในนั้นมีใครอยู่สักหน่อยไม่ใช่หรือยิ่งคิดเขาก็ยิ่งสังหรณ์ใจยิ่งหันไปมองหรงหูด้วยแววตาตื่นตระหนก สีหน้าขององครักษ์หนุ่มก็ย่ำแย่ไม่ต่างจากเขาสักใดขณะตอบด้วยเสียงต่ำๆเรื่องเอาตัวนักโทษออกมาจากโลงนายพลเลอเป็นผู้รับผิดชอบกระหม่อมจำได้ว่าตอนที่ปรึกษาหารือกันพวกเราแต่เพียงแต่ตกลงกันว่าให้ขุดหลุมเอาไว้ใต้แท่นประหารเพื่อเป็นที่ซ่อนตัวให้คนของเลอทิ้งส่วนโลงไม้นั้นให้ไปต่อเมื่อถึงเวลาจริงจะได้อาศัยช่วงจังหวะเวลาที่ตอกปิดผนึกฝาโลงงัดก้นโลงพาตัวนักโทษออกมาซ่อนไว้ ไม่ได้ตกลงกันว่าจะนักโทษอื่นใส่เข้าไปแทนแต่ทว่าเลอทิ้งเป็นนายพลที่เคยกระทำศึกที่สมรภูมิมานานจึงฆ่าคนโดยไม่ยีระการใช้นักโทษต้องโทษประหารชีวิตสักคนมาใส่ไว้ในโลงแทนชาวอันเพื่อให้มายากลสมจริงมากขึ้นสนับเลอทิ้งแล้วย่อมมาเรื่องที่ทำได้อย่างแน่นอนทุกคนหันไปมองหน้ากันและคิดเช่นนั้นขึ้นมาพร้อมๆกันบรรยากาศตึงเครียดจนน่าอึดอัดเฟิงหมิงสถานเยือกในใจถ้าหากเป็นเช่นนั้นจริงเขาก็จะไม่มีทางสบายใจได้ถึงแม้คนที่นำมาสับเปลี่ยนตัวกับเฉาอันจะเป็นนักโทษที่ควรจะถูกประหารชีวิตก็ตามความทรมานของการถูกประหารด้วยการตัดคอแค่ฉับเดียวเทียบกับความทรมานจากการถูกเผาให้ตายทั้งเป็น ไม่ได้เลยอำมหิตเกินไปแล้วข้ารู้เสียงเยียบเย็นดุจน้ำแข็งเส้นหนึ่งดังเข้าหูทุกคนชิวเย่กำลังคิดในหัวใจระส่ำว่าเรื่องที่เกิดขึ้นน่ากลัวเพียงไรพอได้ยินดังนั้นนางก็ลุกพรวดมาตวัดตาซ้ายขุ่นสายตาขุ่นขวางมองมาทางต้นเสียงก่อนจะตวาดแววด้วยเสียงหวานใสเจ้ารู้เจ้ารู้เกิดรู้อะไรขึ้นมาอีกละจะบอกให้อะไรนะครั้งนี้พวกเรา จะไม่ยอมตอบคำถามใดๆนั้นอย่าคิดใช้ลูกไม้นี้บีบบังคับท่านอ๋องให้มากนักเลยพอพูดจบประสงค์เสียงลำคำรามขึ้นจมูกด้วยความเดือดดาลเมื่อครู่นี้ที่เจ้าคนหน้าชังนี่หาเรื่องบีบบังคับให้เฟิงหมิงยอมตอบตกลงว่าจะเดินทางไปรัฐถงนางยังไม่ได้สะสางบัญชีแค้นเลย นางกำนันทั้งสามช่วยกันถึงตาใส่ลั่วหยุนอย่างแค้นเคืองเฟิงหมิงถามเจ้ารู้หรือว่าคนอยู่ในโลงคือใครหนูตัวหนึ่งอะ หลังจากที่ช่วยเฉาอันออกจากโลงได้แล้วพวกเขาก็ปล่อยหนูพุกขนาดใหญ่ที่มีแต่ในเมืองเฟินเฉินโดยเฉพาะเข้ามาในโลงตัวหนึ่งลั่วหยุนยังคงทำหน้าเฉยสนิทราวกับไม่รู้เลยแม้แต่นิดว่าเรื่องตัวเองกำลังเล่าอยู่น่าสนใจสักแค่ไหนอันที่จริงเขาเป็นผู้ชายที่มีหน้าตาหล่อเหลาคมคายและหากหัดยิ้มให้บ่อยสักหน่อยก็จะต้องทำให้เด็กสาวๆหลงกันเป็นแถวแน่ ไม่ถูกสิชิวหลันคิดตามโดยละเอียดแล้วแสดงข้อสังเกตของคนออกมาถึงหนูจะตัวใหญ่สักแค่ไหนก็ทำเสียงดังขนาดนั้นไม่ได้หรอกลั่วหยุนตอบด้วยน้ำเสียงเยียบเย็นพวกเขาผูกเชือกเส้นหนึ่งเอาไว้บนหางหนูปลายเชือกอีกด้านผูกไม้กลับเอาไว้สองชิ้นตอนที่ไฟลุกท่วมลงหนูมันวิ่งพล่านไปทั่วทำให้ไม้กระทบลงดังกึกกึกอยากให้เสียงดังขนาดไหนก็ทำได้ทั้งนั้นทุกคนคิดแล้วเห็นจริงจังดังว่าจึงรู้สึกโล่งใจไปตามๆกันเฟิงหมิงแสดงความโล่งอกออกมาเป็นคนแรกด้วยการหัวเราะเสียงดังยอดเยี่ยมหาหนูมาใส่ได้ยอดเยี่ยมจริงๆรายละเอียดทุกครั้งรัด ทั้งรัดกุมและสมจริงมิน่าล่ะมายากลของพวกเราถึงได้ประสบความสำเร็จขนาดนี้ชิวเย่ยังคงถลึงตามองลัวหยุนเขม็งแล้วเค้นหัวเราะพวกเราไม่มีใครรู้เลยสักคนแล้วเจ้ารู้ได้อย่างไรเจ้าเป็นคนคิดวิธีนี้หรือชิวนั้นซุกหน้าไปถามลั่วหยุน ทว่าชิวเย่หัวเราะขึ้นจมูกอีกครั้งแล้วโบกมือมวบขันหน้าขันหน้าชื่อนั้นน้ำหน้ายังเขาหรือจะคิดได้ข้ากล้าใช้นิ้วตัวเองพนันกับเจ้าหนึ่งนิ้วเลยว่าเจ้านี่ไม่มีสมองหรอกที่นี้ที่รู้คงเป็นเพราะได้ยอดฝีมือตระกูลชวนพวกนั้นมาสืบให้ละสิพูดยังไม่ขาดคำเสียงเช้งกระดังเข้าหูตามมาด้วยประกายโลหะเย็นเยียบลั่วยุนชักดาบออกจากฝักและชี้ไปตรงหน้าชิวเย่ทุกคนในห้องโถงตกตะลึงจังงังขณะที่ชิวเย่ตกใจเสียจนตัวแข็งทื่อแม้แต่รอยยิ้มยันเยาะบนใบหน้าแข็งค้างอยู่ที่เก่านางกลั้นหายใจถามตะกุกตะกักออกมาเจ้าจะทำอะไรน่ะนางกลัวจนไม่กล้าร้องไห้ออกมาด้วยซ้ำฝ่ายตรงข้ามตอบเจ้าคนท้าพนันเองข้าก็ชักดาบออกมาตัดนิ้วเจ้านะสิ เขาพูดเช่นนี้ย่อมเท่ากับยอมรับไกลๆว่าตนเองเป็นคนเสนอความคิดให้เลอทิ้งแต่ในเวลาอย่างนี้จะมัวนั่งตีความคำพูดของเราหยุนให้ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาเล่าในเมื่อปลายดาบเป็นประกายวาววับของเขากำลังจ่ออยู่กับลำคอขาวผ่องของชิวเย่ปลายดาบแตะเข้าผิวเนื้อเนียนนุ่มของนางหากออกแรงอีกสักนิดก็แทงไปในเนื้ออย่างแน่นอนชิวซิงเองก็ตกใจจนปากเคี้ยวแต่ก็ยังพยายามฝืนยิ้มพลางพูดตะกุกตะกักลั่วยุนชิวเย่ชิวเย่แค่ล้อเล่นเท่านั้นนะนางแค่ล้อเล่นนะ ลั่วหยุนยังคงมีสีหน้าราบเรียบเช่นเดิมแต่ข้าไม่ล้อเล่นด้วยหลงหูกเฉียวหลีหัวหน้าทอสีทั้งสองค่อยๆลุกขึ้นยืนพร้อมกันอย่างเงียบเชียบวางมือบนด้ามดาบเตรียมรอคำสั่งจากเฟิงหมิง เฟิงหมิงใจเต้นโครมครามแต่พวกหลงหูลงมือก็ไม่ได้ไม่ว่าฝ่ายไหนรับบาดเจ็บก็ไม่ดีทั้งนั้นแน่นอนว่าเขารักชิวเย่หากแต่ถึงอย่างไรลั่วหยุนก็เป็นคนของตระกูลชวนซ้ำยังเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อข้ารับใช้คนอื่นๆของตระกูลชวนมากด้วยยังไม่ทันเดินทางถึงรัฐถงทั้งสองฝ่ายก็แตกหักกันเสียแล้วหรือถ้าอย่างนั้นเขายังจะรนหาที่ตายพระรัฐถงทำไมอีกเล่าที่เขายอมตกลงว่าจะไปก็เพราะไม่อยากให้เกิดการปะทะกันไม่ใช่หรือแย่แล้วเกิดอะไรขึ้นนะ เมื่อครู่นี้ทุกคนยังนั่งคุยกันอย่างสนุกสนานอยู่เลยแต่ไม่จู่ๆก็มีคนชักดาบเลยนะบ้าจริงใครกันนะที่เป็นคนพูดถึงลูกคุกขึ้นมาเป็นคนแรกชิวเย่เจ้ารีบขอโทษเร็วนะบอกกับซีว่าต่อไปเจ้าจะไม่ล้อเขาเล่นอีกแล้ว ในเมื่อขอร้องลั่วยุนไม่เสด็จชิวชิงจึงหันมาเกลี้ยกล่อมพี่สาวของตนแทนเฟิ่งหมิงรีบเข้ามาใกล้เกียรสถานการณ์จริงด้วยลั่วยุนเจ้าอย่าโกรธนะชิวเย่ไม่ตั้งใจพูดจาดูหมิ่นเจ้าวางดาบลงก่อนแล้วค่อยพูดค่อยจากันดีกว่าข้าชิวเย่ขอโทษเจ้าก็แล้วกันตกลงไหมพอถึงเวลานี้ชิวเย่ก็พอจะสงบสติอารมณ์ได้บ้างแล้วตอนแรกนางยังตัวสั่นกันงกด้วยความกลัวแต่ไม่รู้ทำไมพอได้ยินคำพูดของน้องสาวและเฟิ่งหมิงนางก็เม้มปากแน่นและยื่นคอเข้าไปหาดาบโดยจ้องลั่วยุนก็มีความพูดอย่างเดียว อย่างเด็ด ข้าไม่ขอโทษเจ้าอยากฆ่าก็ฆ่าเลยสิข้าไม่เชื่อหรอกเจ้าจะกล้าลงมือเฟิงหมิงแทบไม่กล้ามองชิวเย่เจ้าเองก็ใช่จะไม่รู้ว่าพวกตะโกนชวนมีแต่คนเสียสติทั้งนั้นทำไมเวลาแบบนี้ถึงไม่ข่มอกข่มใจใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหวเล่าพอเห็นคมดาบสะท้อนแสงเป็นประกายบูบวาบชิวเย่ก็ร้องรั่นอ้านางหวีดร้องเสียงแหลมและหลับหูหลับตาตะโกนข้ารู้ข้ารู้ว่าเจ้าเกลียดข้าเจ้าอยากฆ่าข้ามานานแล้วใช่ไหมเล่า น้ำตาหยดใสไหลทักลงอาบสองแก้มเนียนเป็นทางชิวลันชิวซิงหวีดร้องออกมาพร้อมกันเสียงกรีดของนางกำนันทั้งสามดังลั่นจากคำเสียงฟุบโดยชิวเย่เองก็รับรู้ความเจ็บบนต้นคอเลยแม้แต่น้อย หรือว่าดาบของโลยุนจะรวดเร็วมากถึงขนาดทำให้มันรู้สึกเจ็บสักนิดชิวเย่ลืมตาขึ้นมาอย่างหวาดผวาระคนอยากรู้และเห็นชิวชิงและชิวหรานยืนหลับตาปีอยู่ตรงหน้าด้วยท่าทางเหมือนจวนจะหมดสติล้มพับไปอยู่รำรอส่วนเฟิงหมิงยืนอึ้งอยู่กับที่ว่าเซียวลีลงหูกลับมีท่าทางผ่อนคลายลงอย่างเห็นได้ชัดลั่วหยุนเก็บดาบคืนฝักแล้วเมื่อเทียบกันในยามปกติสีหน้าของเขาในตอนนี้ดูอ่อนโยนขึ้นอย่างชัดเจนและค่อนไปทางพึงพอใจด้วยซ้ำก็จ้องมองชิวเย่ที่ยังขวัญกระเจิงอยู่ก็หนึ่งก่อนที่ริมฝีปากบางเฉียบผู้นั้นจะหยักมุมขึ้นน้อยจนแทบมองไม่เห็นเนิ่นนางเสียงเรียกว่าดังขึ้นประโยคหนึ่ง เจ้าเป็นผู้หญิงที่ร้องไห้ได้ทุเรศที่สุดเท่าที่ข้าเคยเห็นมาไม่รู้เป็นเพราะเหตุใดพอพูดประโยคนั้นจบไปหน้าเย็นชาของคนพูดเบือนหนีไปทางอื่นน้อยๆคล้ายกับเขาต้องการคนเห็นความรู้สึกที่สะท้อนอยู่ในดวงตาของตนอย่างนั้น คู่ปิ๊งคู่ใหม่นะครับจบตอนนะครับขอบคุณครับ